สวัสดีค่ะ <coughs> Meet Tina นะคะอ่าสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้คลิปวันนี้ Tina ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอ่าคำว่า over soul นะคะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะมาอธิบายรายละเอียดว่ามันคืออะไรหมายถึงอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะได้ยินคำว่า higher self หรือว่าตัวผู้รู้กันมานะคะ มากมายในทางอินเทอร์เน็ต ในทาง YouTube หลายๆคนก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องอ่า higher self เป็นเยอะ ในเฉพาะในสองสามปีนี้นะคะ over soul ก็คือ higher self ของเรานี่แหละนะคะ แต่ว่า over soul เนี่ยคำที่พูดมาก็ over soul หมายถึงว่า soul ที่ว่า over ดู higher self ของเราทุกอัน อันนี้อาจจะงงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ Tina จะมาอ่าให้อ่าตัวอย่าง โอเคนะคะ ถ้าเรามาดูรูปภาพอันนี้นะคะอ่าพีระมิดทำไมนะ image pyramid เนี่ยถึงมีคนสนใจกันเยอะนะคะ อันนี้นะคะ ภาพพีระมิดเนี่ยหลายคนจะสนใจกันเยอะ เพราะว่าภาพพีระมิดเนี่ยมันมีความหมายมาก มันเป็น symbol หรือว่าเป็นอ่าอ่าอ่าเรียกว่ารหัส หรือว่าความหมายนะคะ คือภาพพีระมิดเป็นภาพสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมอันข้างบนที่สุดเนี่ยก็เป็นจุดตัวคุณเองนี่แหละ ที่ว่าเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดที่สูงที่สุดเขาเรียก over soul over soul นี่แหละคือ over soul คุณอยู่ข้างบนนี้ ก็คือตัวเป็นดาวดวงใหญ่ของคุณที่คุณเนี่ยเข้ามาในจักรวาลอันนี้เพื่อมาประสบอ่าอ่าประสบการณ์นะคะ ในทาง consciousness ในทาง awareness ในจักรวาลอันนี้ที่คุณเข้ามาเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบสอง dimension นะคะ โลกมนุษย์เป็น dimension ถึงแม้เขาเรียกว่ามิติสามแต่ว่าเป็นอยู่ในตรงนี้เลยค่ะ ข้างล่างสุดนะคะ เรามาจากอย่างข้างบนเนี่ยมาจากมิติ สิบสอง dimension สิบสอง นะคะ เป็น oversoul เสร็จแล้วคุณเนี่ยจิตคุณเนี่ยก็แตกมา ก็เรียกว่า fragment นะคะ และอันเนี้ยเหมือนเป็นการเราเดินลงบันไดมา อันนี้เป็น symbol เท่านั้นเองนะคะแค่ว่าเราเดินลงมาหรือเข้ามาประสบการณ์มาหลาย ๆ ชาติ อันนี้ก็เป็นแบบอ่าเป็น sample หรือตัวอย่างที่ว่ามาคุณเนี่ยดวงคุณเนี่ย oversoul เนี่ยเป็นอันเดียวอันใหญ่ที่เป็นพลังบริสุทธิ์แล้วแตกมาแตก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 มาเพื่อมาประสบการณ์หลาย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 ร้อยพันชาติและหลายมิตินะคะ อย่างลงมาเนี่ยสิบเอ็ดสิบสองนี่เนาะลงมาสิบสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดถึงหนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยเป็นโลกมนุษย์ที่ต่ำที่สุด หนักที่สุดแล้วก็เป็น extreme emotion ความรู้สึกและมียินอันแยงนะคะ เป็นสถานที่อันเดียวหรือหรือหรือมิติอันเดียวที่ว่ามีการเล่นเกมกันแล้วก็มีกรรมแล้วก็ต้องหมุนกลับมา แต่ว่ามิติอื่นเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ มิติอื่นเนี่ยคุณอาจจะมีประสบการณ์ตอนเนี้ยคุณเนี่ย ถ้าคุณดูตรงเนี้ยมันถึงไม่มีเวลาไงนะพลังงานมันจะไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นคุณสามารถเห็นเนี่ยในเวลาเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างเอาภาพที่เอาให้เอาง่ายๆเลย อันนี้จะโชว์ image อันอื่นมาให้ดูด้วยนะคะทำไมถึงเขาในในทาง ancient civilization สมัยก่อนเขาถึงมีโชว์ไอ้ภาพ image อันนี้เยอะ เดี๋ยวนะอ่ะเอาอันนี้มาดูก่อน อันนี้เป็นภาพที่อาจารย์เอามาใช้ในทางคลาสอื่น แต่ว่าอันนี้เป็นการ explain ที่ได้ดีเลยไปอ่าเรียกว่าอธิบายได้ดี ข้างบนเรานี่ก็ over soul over soul เราเนี่ยก็แบบมีมีตาที่เห็นตาสามเห็นชัดเลยล่ะ และสามารถที่อยู่ข้างบน over soul ของเราเนี่ย เป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดและใหญ่ที่สุดสว่างที่สุด สามารถเนี่ยมองลงมาในทุกๆชาติ อันนี้ก็เรียกว่าแตกมาหลายๆชาตินะคะนี่จากชั้นชั้นสิบสองลงมาเรื่อยๆ เอานับอันนี้เป็นคาร์บอนอ่าอ่า dimension ก็คือชาติของโลกมนุษย์นี้มิติสามแล้วกัน แต่ที่ลงลงมาเนี่ยเป็นหลายๆชาติของคุณนะคะ อันนี้เรียกว่ามันแตกแตกหลายๆหลายๆชาติของคุณ อันนี้เรียกเป็น symbol ของชาติแล้วกันนะคะ มีหลายๆชั้นลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะมี fragment เต็มไปหมดหลายเต็มทุกๆชาติเลยนะ แต่ว่าพอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนี่ย พวกเนี้ยเราถึงเวลามี past life เนี่ย จิตของเราที่สูงที่สุดเนี่ยเขาก็จะมาเข้ามาช่วยทุกๆชาตินี้ ชาตินี้อาจจะเป็นชาติที่ว่าคุณเนี่ยไปอยู่ที่ Star System ไปอยู่ที่ Pleiadian หรืออยู่ที่ Arcturian อะไรก็ตาม หรือไปอยู่ที่อื่นนะคะ แต่อันเนี้ยในพีระมิดสามเหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน หรืออยู่ใน universe เดียวกัน นอกจากสามเหลี่ยมนี้แล้วมันก็ยังมีแบบออกออกไปอีกจักรวาลอื่นนะหรือ universe universe อันหนึ่งก็เรียกว่า multiverse นะคะ แต่แค่จักรวาลอันนี้มันเป็นอันนี้ของคุณเองนะคะ และอันนี้แหละ over soul ก็คือที่อยู่สูงที่สุดในจิตของคุณ เสร็จแล้วในชาตินี้หลายคนก็จะมารวมรวม fragment รวมอันนี้เป็นอันเดียวกันนะคะ Trinity Father Mother and uh, Holy Spirit Father Mother Holy Spirit พอเรามารวมกัน integrate as one หรือคุณอาจจะได้ยินคนคำพูดว่า all is one ก็ all of this is one oneness ก็คือตัวคนเองนี่แหละโอเคนะคะ อันนี้หวังว่าว่าคุณน่ะคงจะเข้าใจว่าความหมายของ over soul คืออะไร โอ้ตะกี้ก็ลืมแชร์ไปหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ไอ้ทุก ๆ อันในเนี้ย นี่ก็คือ higher self ของคุณนี่คือ higher self higher self เป็นแต่ตัวหลายตัวคุณมี fragment นี่ higher self higher self higher self แต่ higher self ตรงนี้อาจจะเป็น angel ก็ได้นะมิตินี้ลงมาเป็น angel แล้วเป็นเป็นอยู่ใน star system ไปอยู่ในหลายหลายหลายอ่ามิติ อันนี้ก็เป็น higher self ก็ได้หรือเป็น Akashic master เป็น angel พวกนี้เป็นหมด นี่ก็คือ fragment ของคุณเองหมดเลย แล้วพอตอนหลังมารวมปิดประตูหมดทุกชาติ ปิดทั้งหมดคุณก็กลับมาเป็นดวงดาวอันหนึ่ง หลังจากนั้นคุณก็ออกไปประสบการณ์ที่อื่นได้นะคะ ขึ้นอยู่ soul ที่คุณจะเลือกมา โอเค อันนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับคำว่าจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของคุณที่ว่าสูงที่สุด หรือว่าก็เรียกว่า over soul หรือว่า higher mind นะคะ your higher mind over soul ของคุณ และอยู่ที่ไหน และนั่นก็คือจิตวิญญาณวิญญาณอันสูงสุด บริสุทธิ์ของคุณนะคะ ที่ว่าสามารถที่จะ manifest ได้ทุกอย่าง เวลาที่คุณลงมาถึงมิติที่ว่าข้างล่างเนี่ย มันก็จะแบบ <coughs> เดี๋ยวจะมาอีกที่หนึ่ง เวลาคุณมาเปรียบประสบการณ์อยู่ในมิติข้างล่างเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยไม่ใช่มีพลังที่ว่าสูงที่สุด มันเป็นพลังที่แตกมาเรียบร้อยแล้ว พอพลังแตกเนี่ย คุณอาจจะคุณจะสามารถเห็นข้างล่างได้ แต่ไม่สามารถเห็นข้างบน ต้องอยู่อยู่ข้างบน เป็น over soul คุณที่สามารถลงมาข้างล่าง ช่วยคุณได้ ซึ่งตอนนี้ over soul ข้างบนเนี่ยเขาก็เริ่มมาช่วย เพราะว่าพวกนี้ตื่นกันหมด ตื่นตื่นพวกนี้เขารู้กันหมดนะคะ แต่มีอยู่ข้างล่างอันเดียวที่ว่าหนักที่สุดต่ำที่สุด แล้วก็ไม่สามารถเห็นข้างบนได้ง่าย นอกจากเราจะเดินทาง อ่า ถ้าเป็นคำมนุษย์ก็เดินทางขึ้นไป แต่จริง ๆ แล้วหมายถึงว่าเดินทางเข้าไปข้างในของเรานี่เองค่ะ โอเคนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็โพสต์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แชร์คลิปอันนี้ ถ้าคนคิดว่าคุณเข้าใจแล้วได้เรียนขึ้นมาเพิ่มนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ